อยาก to go to t h อ t น้ำ e ยากไปเ o ้าห้องน้ำอยากไปเข้าห้องน้ำอยากไาหองนอากวัเีอนีก้อเรามีคลิปวิดาโอไม่ห้องนกวันี้ลูก้ โอ้ไม่มีเดี๋ยวเราจะเอาคลิปที่ไหนมาลงนะลูกวันนี้ลกูกอ๋อคล่ปอ้ออแล้พี่เชื่อส่งคลิปวิดีโอของหนูมาให้อ๋อใช่แล้วมีหนึ่งคลิปใช่ไหมอ่าโอเคนะครับก็สนับคลิปนี้นะครับคุณพ่อของสีจะมีคลิปวิดีโอนะครับหนึ่งคลิปนะครับที่ครูฝ้ายใช่ไหมเขาส่งคลิปวิดีโอที่อซีสนทนาสาเกจกับที่เชื่อเบสใช่ไหมลูก เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังนาอเทียซีได้สนทนาสากีกับคุณเพื่อนแล้วก็ทีเชื่อเบชไม่ลูกอ่โอเคนะครับเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันเลยดีกว่านะครับครับจอย n How are you? How well, teachers good? Can you introduce yourselves? What is your name? M-E-C-P K-1 Yes, one Okay, so today teacher we're going to talk to you about your different likes Okay, are you ready? Yes, Okay, R C. what is your favorite fruit? I like strawberry You like strawberry, how about Plim? Uh -huh. Banana Banana, how about Omsi? Strawberry, how about Anya? Orange Oh, you like orange Okay, Arcy, what is your favorite animal? I like cat Cat, how about please Cat, cat also like cat. cat also, how about Anya? Cat. cat you all like cat Okay, now Arcy, what is your favorite food? Broccoli, how about play? I want, I want, I want. Do you like pizza, burger, sandwich? No, I want, I want pizza. Oh, Green wants pizza. How about omse? Omsing, what food do you like? Okay. Carrot, how about Anya? Okay, so teacher we're going to ask you what will you say if you want to go to that toilet? the toilet, Very good. What will you say, please? Very good, toilet. Very good, Anya. Very good. How about if you want to drink water? May I drink? How about Anya? Okay. How about if teacher give you something? What will you say? Very good, Arzu. Very good. Very good, Anya. Okay. How about if you hurt someone? You would say. แอนนี่โอเ o ว r นร o ่ s ขึ a น y o u บมือโอเคคุณพูดลาก e า e ทุก y e o k เคนะครับหลังจากที่เราดูคลิปวิดีโอของอาซีไปแล้วใช่ไหมลูกส,าสานาทีกว่าใช่ไหมเออด้วยของการสานทนาภาษากัีกใช่ไหมลูกกับที่เชื่ออะไรลูกที่เชืช่อเบสใช่ไหมเอาอาซีเข <c oughs> ้าใจไหมลูกที่ ชิเชอเร์เบสเขพูดภาษาจีนได้รึเข้าใจค่ะนะเข้าใจได้รูกนมะ่อ่าโอเคก็ถือว่าใช้ได้เยี่ยมเลยต้องขอชื่นชมนะครับครูฝ้ายแล้วก็ทิเชอ,เชอเร์เบสมากๆนะครับที่สอนอาซีเรื่องของภาษาจีนใช่ไหมลูกเก่งมากนะครับก็ขอขอบคุณครูฝ้ายกับทิเชอ,เชอเร์เบสมากเนาะโอ,โ,โอ้โหก็ถือว่าใช้ได้นะลูกนะเก่งมากนะอ่ะอ่า โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็คุณพ่อของซีก็ให้มาดูคลิปวิดีโอสันส้นๆของอาซีเนาะ,อะโอเคสุดท้ายนี้อะไรลูกสุดท้ายนี้ <c oughs> สำหรับคลิปนี้ขอจบไวแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีครับครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับคุณพ่อของซีแลวก็ซีนะครับก็ขอจบคลิปวีไวแค่นี้ก่อนนะคะ,คะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด s u b s c r i b e นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับอาซีบ๊ายบาย Bang sewadika